สวัสดีครับ พบกับช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ไปชมสถานที่อีกแห่งหนึ่งนะครับ สถานที่นั้นมันเป็นที่ไหนเราไปดูกันเลยนะครับ ครับ มันคือถ้ำเมืองออนนะครับอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยนะครับ ครับ อันนี้คือทางขึ้นถ้ำเมืองออนนะครับ คงจะสูงเหมือนกันนะครับเนี่ย ขึ้นโคตรเขียว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยนะครับ ครับเรากำลังเดินขึ้นบันไดนะครับ สูงน่าดูเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ครับทางขึ้นถ้ำเมืองออนนะครับ ไปสูงเหมือนกันนะ ครับนี่คือทางขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับ กว่าจะถึงถ้ำคงหอบน่าดูครับ สูงมากครับ นี่ครับนี่ทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ สูงมากครับ ครับอันนี้มองลงไปรอบๆบริเวณนะครับ อันนี้อยู่บริเวณที่ชั้น2อยู่นะครับ อันนี้มองลงไปข้างล่าง ก็สูงมากเลยนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นปากถ้ำนะครับ หน้าถ้ำนะครับถ้ำเมืองออนโอ้โหมันสูงมากเลย
โอ้
สูงมากเลยนะครับ
กล้าลงก่อนเนี่ย
อันนี้ก็เป็นบริเวณในถ้ำนะครับ ในถ้ำสูงมากครับ มีหินงอกหินย้อยสวยงามครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่สูงมาก นี่ครับภายในถ้ำนะครับ ก็จะมี ไฟฟ้าส่อง สว่างอยู่นะครับ นี่ครับ ภายในถ้ำก็กว้างขวางนะครับ กว้างมาก นี่ครับข้างล่างชั้นล่างใน ถ้ำก็มีพระธาตุอยู่นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่ครับมันก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆกว้างๆ ครับ นี่ภายในผนังถ้ำ
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพร อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
ครับ
คนละกลุ่ม
ธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
นี่ก็เป็นบริเวณโดยรอบของในถ้ำนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นหินงอก หินย้อยนะครับ บนผนังถ้ำสูงมากนะครับเป็น100 เมตรครับขึ้นไป ครับอันนี้ก็เป็นหินย้อย สวยงามมากนะครับ เหมือนกับ โคมไฟอะไรสักอย่างนะครับ
ระยะ
ห้อยระยะมาลงมาเลย นี่ครับเมื่อกี้เราเดินจากข้างบนนู่นมานะครับ
เดี๋ยวเราจะต้องไปตรงเนี้ย
สูง เดี๋ยวจะต้องขึ้นไปข้างบนนั่นนะครับ
เราจะต้องขึ้นไปตรงเนี้ย ลงไม่เท่าไรแต่ขึ้นนี่หอบ
ครับ ที่ บริเวณห้องโถงชั้นล่างสุดนะครับของถ้ำ ก็จะมี หินคล้ายๆสถูปเจดีย์อะไรสักอย่างที่เมื่อกี้ที่เราส่องลงมาเห็นนะครับ อยู่ข้างบนส่องลงมา
แรกๆตรงนี้เนี่ย
เป็นถ้ำที่ใหญ่โตมากนะครับ ถ้าเป็นทหารก็อยู่ได้ เป็นกองพันเลยนะครับ เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก ของธรรมชาติที่สร้างไว้นะครับ นี่ครับที่นี่เป็นห้องโถงกว้างมาก กว้างยัน ประมาณรถ10 ล้อ จอดได้เป็นสิบสิบคันเลยนะครับในเนี้ย
อ้าว
นั่นครับ
ที่เรามาตะกี้ไง
นี่ครับที่ข้างบนนั้นที่เราเดินลงมานะครับ ครับ ก็ต้องขออภัยนะครับภาพมันไม่ชัดเท่าไหร่ มันมืดนะครับในถ้ำ ถึงแม้จะมีไฟฟ้า อยู่ ก็ ยังมืดอยู่นะครับ นี่ครับหินงอกหินย้อย สวยงามมากครับ ถ้าใครได้มา อำเภอแม่ออนก็มาแวะได้นะครับ ที่ถ้ำเมืองออนนะครับนี่ก็เป็นหินงอกหินย้อยนะครับ โอ้มีหินรูป ตางๆนะครับ
ช้าง่
นี่ก็เหมือนกับช้างครับ
นี่ไงช้างห้าหัวเลย
นี่ครับ นี่ก็เป็นเหมือนกับ ปุยฝ้ายหรืออะไรสักอย่างนะครับเนี่ย ห้องโถงนี่กว้างมากครับ กว้างมากครับภายในถ้ำ ไม่รู้มันไปสุดทางตรงไหนนะครับเนี่ยเดินเข้าไปเรื่อยๆลึกมาเป็นกิโลกิโลแล้วนะครับเนี่ย ตรงพื้นถ้ำมันก็ เป็นคล้ายๆ กับร่องรอยของน้ำอะครับ เป็นคลื่นๆนะครับนี่อันนี้ครับ ครับ ตรงนี้คงจะเป็นสุดทางแล้วนะครับ คงจะเป็นสุดทางของถ้ำแล้วนะครับ เพราะว่า ไม่มีทางไปแล้ว สุดทางตรงนี้แล้วนะครับ ครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตปิดคลิป เที่ยวชม ถ้ำเมืองออนนะครับอำเภอแม่ออน เชียงใหม่นะครับ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม